ขอต้อนรับเข้าสู่เสียงกระซิบจากเงามืด พอดแคสต์เรื่องเล่าสยองขวัญ ที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าที่อาจจะทำให้คุณหันกลับไปมองประตูห้องนอนอีกครั้งก่อนนอนคืนนี้ เรื่องเล่าวันนี้มีชื่อว่า ห้องพักสุดท้าย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง คุณเนกับเพื่อนรวมสามคนต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเพื่อสัมมนาบริษัท โรงแรมที่ไปพักเป็นโรงแรมเก่าแห่งหนึ่งในจังหวัดอยุธยา แม้จะดูโทรมไปบ้าง แต่ราคาถูกและอยู่ใกล้สถานที่จัดงาน พวกเขาจองห้องพักแบบเตียงคู่สองห้อง แต่อีกห้องเต็มหมด จึงต้องให้คนหนึ่งแยกไปนอนห้องเดียว และคนนั้นก็คือคุณเน เธอได้ห้องชั้น สี่ หมายเลข สี่ศูนย์สี่ ซึ่งเธอบอกว่าแค่เลขห้องก็แปลกแล้ว เพราะ สี่ ในความเชื่อจีนคือเลขแห่งความตาย คุณเนเล่าว่า ตั้งแต่เปิดประตูห้องเข้าไป เธอก็รู้สึกเหมือนอากาศมันแน่นและอับชื้นผิดปกติ ห้องดูปกติทุกอย่าง แต่สิ่งที่แปลกคือ กระจกที่โต๊ะเครื่องแป้ง เป็นรอยคราบเหมือนมีคนเอานิ้วลากวน ไฟในห้องน้ำกระพริบช่วงเปิดตอนแรก และตอนเปิดตู้เสื้อผ้ามีกลิ่นเหม็นอับรุนแรงจนเธอต้องรีบปิด คุณเนพยายามคิดว่าคงเป็นเพราะโรงแรมเก่าไม่ได้มีอะไร แต่คืนวันนั้นมีบางอย่างทำให้เธอแทบไม่ได้นอนเลย เวลาประมาณตีสอง คุณเนสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงก๊อกน้ำเปิดดังจากห้องน้ำ เธอลุกขึ้นอย่างระแวง แต่ไฟยังปิดอยู่ เธอค่อยๆเดินไปเปิดไฟ แล้วหยุดนิ่งตรงหน้าประตูห้องน้ำ เธอพูดว่า ตอนนั้นหัวใจเต้นแรงมาก เพราะก๊อกปิดอยู่ แต่น้ำในอ่างมันยังไหลลงอยู่ เหมือนมีคนเพิ่งล้างหน้า เธอรีบปิดไฟแล้วกลับมานอนห่มผ้าแน่น แต่ในขณะที่หลับหลับตื่นตื่น เธอฝันว่า มีเงาผู้หญิงผมยาวยืนอยู่ตรงโต๊ะเครื่องแป้ง แล้วหันกลับมาช้าๆ พร้อมกับยกมือ ชูนิ้วชี้ เหมือนจะบอกว่า อย่าพูด อย่าเสียงดัง ตอนเธอสะดุ้งตื่น เธอเห็นเงาสะท้อนในกระจกยังมีคนนั่งอยู่ ทั้งที่ที่นอนเธอไม่มีใครเลย เช้าวันรุ่งขึ้น คุณเนรีบลงไปที่ล็อบบี้เพื่อขอย้ายห้อง แต่พนักงานกลับบอกว่าห้องเต็มหมดทุกห้อง เธอพยายามถามว่าห้อง สี่ศูนย์สี่ มีใครเคยบ่นไหม หรือเคยเกิดอะไรขึ้นไหม พนักงานหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ แอบพูดเสียงเบาๆว่า ห้องนั้นมีคนเคยเสียชีวิตค่ะ เมื่อหลายปีก่อนมีผู้หญิงมาพักคนเดียว และผูกคอตายในตู้เสื้อผ้า แต่เพราะไม่ใช่คดีฆาตกรรม โรงแรมเลยไม่ปิดห้อง พนักงานคนนั้นพูดต่อว่า แขกบางคนเคยได้ยินเสียงร้องไห้ตอนกลางคืน บางคนบอกว่า กระจกตรงโต๊ะเครื่องแป้งจะสะท้อนเงาคนที่ไม่ได้อยู่ในห้อง คุณเนยืนยันว่านั่นเป็นคืนสุดท้ายที่เธอพักโรงแรมคนเดียว หลังจากกลับมา เธอมีปัญหาเรื่องการนอนหลับเกือบสองสัปดาห์ เห็นผู้หญิงในฝันซ้ำๆ เหมือนเธอกำลังมองหาอะไรบางอย่าง และคืนหนึ่ง เธอตื่นมาตอนตีสี่แล้วเห็นเงาผู้หญิงผมยาว สะท้อนอยู่ในกระจกห้องเธอเอง ทั้งที่ห้องไม่มีใครอยู่เลย เช้าวันนั้น เธอติดสติกเกอร์ปิดกระจก และตั้งแต่วันนั้นมา เธอไม่เคยส่องกระจกตอนกลางคืนอีกเลย บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่เงาที่เราเห็น แต่คือเงาที่มองตอบกลับมา ขอบคุณที่ฟังเสียงกระซิบจากเงามืด แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า ถ้าคุณยังกล้าปิดไฟก่อนนอนคืนนี้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ